เก็บไอ้นี่เพื่อวิวัฒนาการร่างกายโอ้โหฆ่ามันให้หมด เพื่อการเติบโตโอ้โหดูหลังสิ <laughs> ปลดล็อกเจ้า Monster คริสตัลนี่โอ้ยลำตัวโคตรแน่นเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Grow Your Monster สัตว์ประหลาดเติบโตทำลายเมืองนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยตัวหนึ่งโดยที่เรานั้นจะต้องทำลายเมืองของเหล่ามนุษย์จับมนุษย์กินเป็นอาหารเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นเติบโตวิวัฒนาการให้ใหญ่ขึ้นและเราจะต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆที่อยู่ในแผนที่กันด้วยก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการกินมนุษย์เปลี่ยนร่างในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะมาแล้วจ้าเอาเฮ้ยเหลือเวลาประมาณ20 กว่าวินาทีเอ้ยโอ้ยสัตว์ประหลาดตัวยักษ์เต็มไปหมดเลยเพื่อนนี่โอ้โหตอนนี้ก็เฮ้ยทำลายต้นไม้แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้น ดูสิเขาของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กเฮ้ยโอ้ยบี้แบนพวกมนุษย์เฮ้ยทำลายตึกไม่ได้อุ้ยทำลายได้แล้ว <laughs> โอ้โหตัวโคตรใหญ่หมดเวลาครับผมปะโถเอ้ยยังไม่ได้เห็นหน้าตาแบบชัดๆกันเลยนะโอ้โหเป็นแบบนี้นี่เองเห็นแวบๆเฮ้ยดูสิมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่ให้ปลดล็อกกันด้วยเพิ่มอีกสัก 40% นี่โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดที่มีลำตัวเหมือนคริสตัลเอาละตอนนี้ก็โอ้โหมีเงินอัปเกรด power ละกันไปลุยมา3 2 1เริ่ม ทำลายเมืองนี่ของจริงอยู่นี่อุ้ยโอ้โหมีสัตว์ประหลาดมาให้กินเฉยเลยเฮ้ยขอทำลาย บ้านหลังนี้เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นเอาละเขมือบแม่เขาของเราตอนนี้ก็เรียกได้ว่า เขายาวขึ้นครับผมโอ้โหนี่เป็นไงด้านหลังก็ มีตุ่มอะไรก็ไม่รู้เอ้าหมดช่วงครึ่งแรกอย่างนั้นล่ะเราสามารถดูโฆษณาเพื่อเพิ่มไซส์ได้ด้วยนะมาแล้วโอ้โหฆ่าไป บวก6แต้มเฮ้ยมีรถถังของพวกมนุษย์ พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายโอ้สู้เราไม่ได้นี่สัตว์ประหลาดตัวยักษ์เลเวล13โอ้ยต่อเวลาสัก30วิละกันเอาละเพื่อนต่อกันเลย ตอนนี้โอ้ แต้มนี่ 1,200 มาเจ้าสัตว์ประหลาดคริสตัล แม่ระเบิดไปหูยกลายเป็นชิ้นกระดูกเอาละเพื่อนหูยตัวนี้อะไรหูย200กว่าแต้มเฮ้ย โอ้ยสัตว์ประหลาดเยอะแยะ เราจะต้องแม่ปลดล็อกเจ้าพวกนี้มาเล่นกันให้ได้โอ้โหดูตอนนี้สิกลายเป็นปีศาจเขาแบบนี้กันเลยนะมีเงินประมาณ 4,300 นี่โอ้โห ปลดล็อกตัวใหม่สัตว์ประหลาดตัวคริสตัล เราสามารถเปลี่ยน skin ได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยโอ้โหสัตว์ประหลาดมีเยอะแยะมากมายมีการแบบว่าดูโฆษณาเพื่อให้เริ่มต้นตัวใหญ่กันด้วยนะนี่ up speed ไปก่อนแล้วก็นี่ power ผสมผสมไหนขอดูหน่อยสิอุ้ยมีโหมดแบบว่าโหมด Destroy ทำลายเมืองให้หมดแล้วอันนี้ก็โหมดคลาสสิกทำลายเติบโตแล้วก็ฆ่า monster ตัวอื่นโหมด arena เป็นการต่อสู้แบบว่ากับผู้เล่นอื่นงั้นเหรออุ้ยลองดูสิเก็บไอ้นี่เพื่อวิวัฒนาการร่างกายโอ้โหดูสิเพื่อนตอนนี้อุ้ยฆ่ามันไป ค่อยๆเก็บ สารกลายพันธุ์เฮ้ยจะไปไหน คริสตัลเริ่มจะแบบว่างอกออกมาแล้วโอ้โห ดูมือสิเพื่อนมีกรงเล็บที่โคตรแหลมคมจะไปไหนโอ้โหเอ้ยปั๊มเข้าไปมีเวลาประมาณ30 กว่าวิเฮ้ย monster อุ้ยหมดเวลาครับผมลอง double size หน่อยสิมาแล้วโอ้โห400 กว่าเฮ้ยตอนนี้เริ่มจะเป็นแบบ monster คริสตัลที่ สุดยอดครับผมโอ้โหยิ่งตัวใหญ่เรายิ่งเก็บสารกลายพันธุ์ได้มากขึ้นดูสิคริสตัลที่งอกออกมาต่อเวลาอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะตอนนี้ก็รีบแบบว่ากำจัดเจ้าตัวนี้ อย่าโอ้โหเหลือตัวไหนอีกเอ่ยนี่ตัวนี้ ฆ่ามันให้หมด เพื่อการเติบโตโอ้ดูหลังสิ <laughs> แม่เป็นคริสตัลหรือว่าเป็นเห็บอะไรวะเนี่ยเลเวล18แล้วเพื่อนแม่อู้ หน้าตาดีเหมือนกันนะเจ้านี่เฮ้ยตัวใหม่ 23% คราวนี้คริสตัลโคตรเยอะเอาละ 65% ลองโหมด Destroy กันบ้างโหมดการทำลายอัปเกรด power ลุย 3 2 1 มาโอ้โห เฮ้ยเป็นโหมดที่อะไรวะเนี่ยอ๋อรู้แล้ว เราน่าจะต้องทำลายแบบว่าทั้งเมืองให้ราบคาบไปเลยนะให้แบบครบ 100% นี่โอ้โหตัวใหญ่300ยิ่งตัวใหญ่พลังจู่โจมก็ยิ่งแรงขึ้นโอ้โหใครอยากจะเห็นร่างวิวัฒนาการของ monster ต่างๆนะครับผมนี่มาเล่นโหมดนี้กันได้เลยเพราะว่าเราจะเติบโตได้อย่างว่องไวแน่นอนเฮ้ยโอ้ยอย่ามายุ่งเจ้าพวกเฮลิคอปเตอร์รถถังโอ้โหลานจอดรถไม่มีเหลือประมาณ 39% เฮ้ยจะมีการต่อเวลาหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำลายตึก บุ้มบึ้มบึ้ม 50%ต่อเวลานิดนึง เอ้าปะโถเอ้ย กดไม่ติด ปลดล็อกเจ้า Monster คริสตัลทั้งลำตัวเลยนะคราวนี้ โอ้โหตัวสีขาวท่าทางน่ารักเหลือเกิน ขอกลับไปเล่นโหมดคลาสสิกละกัน ต่อสู้กับ Monster ตัวอื่น ไปเพื่อน มา 3 2 1 โอ้โหเราอยากจะทำลายตึกนี้เนี่ยผม เราจะต้องจ่อๆเข้าไป <laughs> โอ้โหบี้เข้าไปเลยเพื่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวใหญ่เพิ่มอีกหน่อยก็น่าจะดี พลังจู่โจมจะได้แรงขึ้น บรึม 92 โอ้ย ตอนนี้พอจะสู้กับใครได้ไหมเอ่ย เฮ้ย 200 เอ้า หมดเวลา ดูคริสตัลที่งอกออกมาจากตัวเราสิเพื่อน ขนาดก็เริ่มจะใหญ่ เฮ้ย โอ้ นั่นแหละ ใช้ในการทำลายตัวอื่นได้ ใจเย็นใจเย็น โอ้ย มีตัวมายุ่ง เราจะต้องใหญ่กว่ามันให้ได้ เฮ้ย ใหญ่กว่าแล้ว ตายครับผม 1,000 โอ้ยแม่เป็นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดต่อเวลาอีกสักนิดหนึ่งละกัน ไปเพื่อน โอ้โห ปั๊มแตก เหลือเวลาอีก 18 วินาที นี่ โอ้ย ลำตัวโคตรแน่น ขอเสียบแกหน่อย เฮ้ย เร็วๆ โจะเข้าไปเอาดี นี่ พลังฝ่ามือคริสตัลจู่โจม ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่ง ยอดเยี่ยมเหลือเกิน ได้เงินประมาณ 1,500 คูณ 3 ไปเลยนะ ตอนนี้โอ้โหตัวใหม่ สัตว์ประหลาดอมยิ้มอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย โอ้โห 89% ใกล้จะปลดล็อก เอ้า อะไรวะเนี่ย ให้ลองเล่นเลยล่ะ ใจดีจริงๆ งั้นก็อัปเกรด power แบบเยอะๆ จำเป็น ไปเพื่อน สัตว์ประหลาดอมยิ้ม เล่นโหมดนี้นั่นแหละ เอาละโอ้โหพลังแรงจริงด้วย ทำลายโรงงานของพวกมนุษย์ อะไรจะมายุ่ง เฮ้ย 98 มากินพวกนี้ถล่มมัน บ่าเข้าไปโอ้ยเริ่มจะมีเกล็ดน้ำตาล เอ้าปะโถเอ้ย เกิดใหม่ละกัน มาเพื่อน โอ้โหเกิดใหม่ แม่เมื่อกี้นี้พลาดไปนิดหน่อย อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเจ้าพวกนั้นเลย เรามาเก็บพวกนี้กันก่อนอุ้ย จากเกล็ดน้ำตาลเล็กๆ ตอนนี้ เริ่มจะกลายเป็นพวกลูกอมกันแล้วนะ double size กันหน่อย มาเพื่อนโอ้ยตัวใหญ่ แม่กลายเป็นไอติมไปแล้วนะเฮ้ยจะมาฟาดแกหน่อย ไอ้700ได้มาประมาณ100กว่า เหลือเวลาอีกไม่นาน แกตายอย่างแน่นอน โอ้ตอนนี้ตัวโคตรใหญ่ ใหญ่ยักษ์ที่สุดต่อเวลาอีกสักนิดหนึ่งเฮ้ย ตอนนี้เราจะต้องทำตัวให้ใหญ่ที่สุด เอ้า แต่ว่ารู้สึกว่าจะตันที่เลเวล 25 นะครับผม เหลือเวลาอีกไม่กี่วิ โอ้ย จะทำลายให้ครบ 100% เป็นเรื่องยากนะครับผม อุ้ย ยังจะเข้ามาตายอีกนะเมื่อกี้ สัตว์ประหลาดไซบอร์กเฮ้ยโอ้โห 100%ไปเลยมาตัวใหม่โอ้โหเริ่มมาปุ๊บยังเป็นปืนแบบว่ากระบอกเล็กๆอัปเกรดพลัง power พร้อมกับ speed ลุยโหมดนี้อีกแล้ว3 2 1ไปเพื่อนโอ้โหโอ้ยดูสิเฮ้ยทำลายตึกแบบโคตรง่าย ลำตัวใหญ่ขึ้นเป็นปืนแบบว่าปืนอะไรเอ่ยปืนเลเซอร์แม่มีปืนไว้ทำไมวะเนี่ยไม่ยอมใช้ยิงให้ตายเถอะเอาเป็นว่านี่ก็คือขนาดไซส์ที่ ใหญ่พอสมควรแล้วนะน่าจะพอประมาณเท่านี้ไปที่ตัวใหม่กันเถอะรู้สึกจะเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในน้ำกันเลยนะมีขี้ปลาซะด้วยเอาเป็นว่าขอปลดล็อกเลยละกันมานะเพื่อนโอ้โหตอนนี้ก็ขอเปลี่ยนโหมด arena ละกันแม่เริ่มมานี่ยังไม่มีครีบอะไรเลยนะเป็นแบบว่าตัวโล้นๆนี่เราจะต้องสร้างครีบเฮ้ยเริ่มจะเห็นงอกออกมานิดหนึ่ง ขอฆ่าหน่อยเอ้ยนั่นแหละเริ่มมีครีบงอกออกมาจากบนหัวโอ้ยตัวใหญ่จ่าโอ้ยครีบงอกอีกแล้วเอ้าหมดเวลามาเพื่อน ตอนนี้โจเข้าไปเอ้ย300กว่า เริ่มมีครีบที่ออกมาจากมือ มันอยู่ไหนกันหมดนะเฮ้ยน่าจะอยู่ทางนี้รีบไปกำจัดมันโอ้โหตัว200กว่าทั้งนั้นเฮ้ยนั่นแหละเขมือบ มานี่เพื่อนจะไปไหนเฮ้ย300กว่าด้วย เก็บทีละ5ทีละ5ได้เยอะเหมือนกัน ขนาดใหญ่ จะหมดเวลาแล้วเพื่อนแม่น่าจะได้ร่างกายประมาณเท่านี้นะโอ้โห ต่อไปก็ปลดล็อกตัวสุดท้ายกันเลยตอนนี้ก็เป็นเจ้าปีศาจตัวสุดท้ายกันแล้วขอเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดทำลายละกันลุยนี่โหมดนี้เราจะได้เห็นวิวัฒนาการร่างของเจ้านี่ โอ้โหแป๊บๆก็ ขนาดโคตรเติบโตแม่ขนาดร่างกายใหญ่โตดีจริงๆโอ้โหแต่ว่าเจ้านี่รู้สึกว่าจะมีขนาดปีกที่ใหญ่ขึ้นอย่างเดียวนะไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าเปลี่ยนร่างให้เห็นเพิ่มเติมเอาละ เลเวล 23ใหญ่ดีเหมือนกันนะโอ้โหสัตว์ประหลาดตัวนี้โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นผ่อนคลายคลายเครียดได้ดีเหมือนกันนะทำลายเมืองดูวิวัฒนาการของพวก monster ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ